สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผม ช่องนี้มีผีกันอีกครั้งนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในสถานที่ที่สว่างไสวัย แอร์เย็นฉ่ำ และดูหรูหราอย่างห้างสรรพสินค้า ในยามที่ประตูทุกบานปิดตัวลง แสงไฟมืดสนิทลง ความเงียบที่เข้าปกคลุมนั้น มันซ่อนความลับอะไรไว้บ้าง วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจากพนักงานสต็อกสินค้ากะดึกคนหนึ่ง ที่ไปเจอกับประสบการณ์สยองขวัญในชั้นใต้ดินลึกที่สุดของห้าง ซึ่งมันจะทำให้คุณมองกระจกโค้งตามมุมทางเดินไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าพร้อมจะขนลุกแล้ว ปรับเสียงให้พอดี ปิดไฟให้มืด แล้วไปฟังเรื่องความลับใต้แสงนีออนกันครับ ย่านชานเมืองมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่เป็นจุดเช็คอินยอดนิยม ภายนอกมันดูหรูหราทันสมัย แต่สำหรับพนักงานระดับล่างอย่างผม ห้างแห่งนี้คือที่ทำงานที่ชวนอึดอัดที่สุด ผมเพิ่งเข้าทำงานในแผนกคลังสินค้าได้ไม่ถึง 2 สัปดาห์ หน้าที่หลักคือการจัดเรียงสินค้าที่เพิ่งส่งมาตอนค่ำเพื่อเตรียมให้พนักงานขายมาจัดขึ้นชั้นในตอนเช้า คืนวันพุธที่บรรยากาศภายนอกมีฝนตั้งเค้า เมฆดำครึ้มบดบังแสงจันทร์จนมืดสนิท ผมเดินเข้าไปในออฟฟิศของแผนก พี่เอก หัวหน้ากะที่ปกติจะเป็นคนเฮฮา แต่วันนี้เขากลับนั่งนิ่งเงียบ หน้าตาดูเคร่งเครียดเกินปกติ เขายื่นเอกสารเช็คสต็อกสินค้าจำนวน 5 แผ่นให้ผม พร้อมกับพูดด้วยเสียงต่ำว่า
วันนี้มึงต้องลงไปคนเดียว เพราะไอ้จอยมันลากิจ บาส ฟังพี่นะ งานที่ชั้นใต้ดิน 2 B2 น่ะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าอยู่นาน แล้วถ้าได้ยินเสียงใครเรียกชื่อมึง หรือเห็นอะไรแปลกๆ ในกระจกตรงโค้งทางเดิน ห้ามทัก ห้ามหันเด็ดขาด ให้ทำงานให้จบแล้วรีบขึ้นมา ผมรับคำแบบแบ่งรับแบ่งสู้ ในใจคิดว่าพี่เอกคงอยากลองดีกับเด็กใหม่เหมือนในนิยายผีทั่วไปแน่ๆ ผมเดินลากรถเข็นเหล็กคันใหญ่ผ่านโถงทางเดินที่ยาวเหยียด แสงไฟในห้างค่อยๆ ดับลงทีละโซน จนเหลือเพียงไฟฉุกเฉินสีอ้อมสลัวสลัวๆลิฟต์ส่งของขนาดใหญ่เปิดออกด้วยเสียงดังครืดอย่างหนักอึ้ง ผมกดปุ่มชั้น B2 ซึ่งเป็นชั้นที่ลึกที่สุด และเป็นที่เก็บสินค้าค้างสต็อก เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ความเย็นเยือกพุ่งเข้าปะทะหน้าทันที อากาศที่นี่ทั้งเย็นและอับชื้น กลิ่นกระนาดลังเก่าๆ ผสมกับกลิ่นอับของปูนซีเมนต์โชยมาเตะจมูก แสงไฟนีออนที่เพดานส่งเสียงจีจี กระพริบทีๆเหมือนคนกำลังจะขาดใจตาย ผมเริ่มเข็นรถออกไปตามล็อกสินค้า เสียงล้อเหล็กดังก้องสะท้อนไปมาในโถงที่เงียบสงัด จนบางครั้งผมเองยังสะดุ้ง เพราะนึกว่าเป็นเสียงฝีเท้าคนอื่น ผมใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงในการไล่เช็คสินค้าตามรายการ จนมาถึงโซนสุดท้ายซึ่งอยู่ลึกสุดของชั้น B2 ตรงมุมนั้นมีกระจกโค้งบานใหญ่ติดตั้งไว้ เพื่อให้พนักงานขับรถยกมองเห็นรถที่สวนมา ผมจำคำเตือนของพี่เอกได้ขึ้นใจ แต่ในขณะที่ผมกำลังก้มลงยกกล่องสินค้าหนักๆใส่รถเข็น หางตาของผมกลับเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในกระจกนั้น ผมค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองอย่างห้ามไม่ได้ ในกระจกโค้งที่สะท้อนภาพมุมกว้าง ผมเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางกองกล่อง แต่ข้างหลังผมห่างไปเพียงไม่กี่เมตร มีร่างของพนักงานหญิงคนหนึ่งในชุดยูนิฟอร์มสีฟ้าหม่น ซึ่งเป็นแบบเก่าที่ห้างนี้ไม่ได้ใช้มานานแล้ว เธอยืนนิ่ง ก้มหน้าจนผมเผ้าตกลงมาปิดบังใบหน้า มือทั้งสองข้างของเธอค่อยๆ เอื้อมออกมาหาคอของผมในภาพสะท้อนนั้น ผมยืนตัวแข็งทื่อ ลมหายใจเริ่มติดขัด เหงื่อเย็นๆผุดพรายทั่วแผ่นหลัง ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันคือตาฝาด แต่เมื่อผมขยับตัว ร่างในกระจกก็ขยับตามด้วยท่าทางบิดเบี้ยว ผมตัดสินใจไม่หันไปมองข้างหลังจริง ๆ แต่รีบเข็นรถเดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว
ขณะที่ผมกึ่งเดินกึ่งวิ่งกลับไปที่ลิฟต์ เสียงล้อรถเข็นของผมมันดังมาก แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือเสียงสะท้อนที่มันไม่ตรงจังหวะ ครืด ครืด ทุกครั้งที่ผมหยุดเดิน ผมจะได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เหมือนคนลากขาเดินตามมาหลังมาติดๆ สวบ สวบ ใครน่ะ พี่เอกเหรอ ผมตะโกนออกไปเพื่อทำลายความเงียบ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวจากช่องระบายอากาศ ผมเริ่มสับเท้าไวขึ้น หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก ทันใดนั้น ไฟนีออนทั้งชั้นก็ดับวูบลงพร้อมกัน ผมตกอยู่ในความมืดสนิท มีเพียงแสงไฟดวงเล็กๆ จากหน้าจอโทรศัพท์ที่สั่นทวายในมือ ผมรีบเปิดไฟฉายแล้วส่องไปรอบๆ แสงไฟว่าไปโดนช่องว่างระหว่างชั้นวางสินค้า ผมเห็นดวงตาแดงก่ำคู่หนึ่ง จ้องเขม็งมาจากความมืดหลังกองลังสินค้า ดวงตานั้นไม่มีแววของความเป็นคนเลยแม้แต่น้อย ผมทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งสุดชีวิต แสงไฟฉายส่ายไปมาอย่างไร้ทิศทาง ผมได้ยินเสียงกองลังสินค้าข้างหลังพังโครมคราม เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังตะเกียบตะกายข้ามกองเหล่านั้นเพื่อไล่ตามผมมา ผมวิ่งมาถึงหน้าลิฟต์และรัวนิ้วกดปุ่มอย่างไม่คิดชีวิต มาเถอะ เปิดสิ เปิด ผมตะโกนสาปแช่งในใจ ในจังหวะที่ไฟลิฟต์สว่างขึ้น และประตูกำลังเคลื่อนเปิดออก ผมรู้สึกถึงลมเย็นๆที่เป่ารดต้นคอ และเสียงกระซิบที่แผ่วเบา แต่ชัดเจนว่า ยังไม่เสร็จงาน ผมกระโจนเข้าไปในลิฟต์ ล้มลุกคลุกคลานไปที่แผงปุ่มกด ในขณะที่ประตูกำลังจะปิดลง ผมเห็นมือที่เหี่ยวแห้งและเล็บที่ดำขลับ ยื่นเข้ามาค้างตรงช่องประตู ลิฟต์กระตุกอย่างแรงก่อนที่ระบบนิรภัยจะทำงาน และประตูงับปิดจนได้ยินเสียงกระดูกหักดังกรอบ พร้อมเสียงกรีดร้องที่แสบแก้วหูจากภายนอก เมื่อลิฟต์เปิดที่ชั้นหนึ่ง ผมวิ่งออกไปล้มลงต่อหน้าพี่เอกที่ยืนรออยู่ แกเห็นสภาพผมแล้วไม่ได้ถามอะไร แต่รีบพยุงผมไปนั่งพักที่ห้องออฟฟิศ แกหยิบยาดมมาให้และเล่าความจริงให้ฟังว่า เมื่อ 10 ปีก่อน พนักงานคนนั้นถูกชั้นวางสินค้าที่ติดตั้งไม่ได้มาตรฐานล้มทับจนเสียชีวิตคาที่ ในคืนวันพุธที่ฝนตกแบบนี้ เธอเป็นพนักงานที่ขยันมาก ขยันจนแม้แต่ตายไปแล้ว ก็ยังอยากให้ทุกคนทำงานให้เสร็จตามกำหนด พี่เอกพูดพร้อมมองไปที่รอยบุบตรงประตูลิฟต์ที่เป็นรอยนิ้วมือห้าซ้อนกันอย่างประหลาด เช้าวันรุ่งขึ้น ผมยื่นใบลาออกทันที ทุกวันนี้ผมไม่กล้าไปเดินห้างคนเดียวตอนค่ำๆอีกเลย และทุกครั้งที่ผมเห็นกระจกโค้งตามลานจอดรถ ผมจะรีบก้มหน้าเดินผ่านให้ไปให้เร็วที่สุด เพราะผมกลัวเหลือเกินว่า หากผมมองเข้าไปในกระจกอีกครั้ง ผมอาจจะเห็นเธอยังคงยืนอยู่ข้างหลังผม พร้อมกับพูดว่า งานยังไม่เสร็จ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ หลังจากฟังจบแล้ว ใครที่มี plan จะไปเดินห้าง หรือต้องทำงานเลิกดึกๆ ลองสังเกตดูนะครับว่า เงาที่สะท้อนอยู่ในกระจกตามทางเดินนั้น ใช่เงาของคุณคนเดียวจริง ๆ หรือเปล่า หรือมีใครบางคนกำลังยืนรอตรวจงานของคุณอยู่ข้างหลังเงียบๆ ถ้าชอบเรื่องเล่าแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องสยองขวัญในคลิปถัดไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ ในห้างสรรพสินค้ากันบ้างไหม คอมเมนต์มาแชร์กันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับคืนนี้ขอให้หลับฝันดี ถ้าคุณหลับลง สวัสดีครับ